เดี๋ยวเรามาจี้งูสิงกันพี่น้องเอ้ย
ไฟลุกรอบ
ใส่ใจหอนเยอะเข้าแห้งนะ ไปลุกกระ
โอ้ยแม่งอันนี้ก็ดิ โอ้
ทักทายสบายดีพี่น้องมื้อนี้กะสาธิท่ากะสิพาพี่พาน้องไปดงพี่น้องเอ้ยไปนำหัวหน้าปลาซิวมื้อนี้นะเฮากะไปนำไปนำกุ้มปลาซิวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะมวยลิ้นน้ำสองสามมือแล้วสาธิท่ากับมวยคอก็แหบพี่น้องเอ้ย
ไปหากินปลาซิวได้เมื่อดินน้ำมาได้
เดี๋ยวมื้อนี้สาธิท่าสิพาขึ้นดงพี่น้องเอ้ยไปติดตามรับชมเดียวเลยพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮากะติดจักรถ สิออกเดินทางแล้วพี่น้องเอ้ย ไปกันสามคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หัวหน้าปลาซิวแล้วก็เม่เม่เพิ่น แต่ละคนก็มีไปเขาเมยชงการพี่น้องเอ้ย เขาเฮานี่ละ ชู้ต่อไป ตอนนี้เฮาก็เดินทางฮอดโคกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แล้ว ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดบ้านดงกันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย อืม
มาบ่เฮ้ยมันมาป่า โอ้แดงๆอยู่อันกบนะ
ไม้พี่น้องเอ้ยเฮาเห็นหน่อไม้นำทางเฮาก็ซึ่งเอาหน่อไม้นี่ เดี๋ยวเฮาหักเอาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ มันเห็นหน่อไม้ไฟเลิม อ่อนคัก ไม้ไล่ แนวแซ่บพี่น้อง เอาก็ยังเฮามาเด้อกะ โอ้พี่น้อง มีแต่บักงามๆหมด ไม้เดือนสี่เดือนห้ากะ ประมาณนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ข้ามงาม นี่พี่น้อง มีแต่น้องงามๆทั้งหมดเลยพี่น้องเอ้ย ปาดโต ไม้เขาก็เสื้อชอบพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นนะ จะได้มีมีบ่อยู่ลงพี่นะ
บางบ่อนก็มีพี่น้อง
เออ อ่อนลีลูไม้นี่งามงาม ปูทองก็ห้องฟาดซ้ำซื่อห้องรถ เสียงแล้วกู กูก็ โย ดังหักลงไม้กู มีอันงามพี่น้อง ระวังหักลงไม้กะทองใช้ชาก็ห้องเยอะเข้าพี่น้องเอ้ย ห้องดังกูกู หักก็ฮอดครึ่งทางเฮาเห็นลงไม้เฮาก็เลย จอดเฮามาชึ่งเอาพี่น้องเอ้ย จอดรถเฮามาเอาหน่ไม้ นี่หน่ไม้เฮากะเชื่อชอบพี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่ ได้พ่อแกงพี่น้องเอ้ย เฮาจอดหาลูกไม้ก็ได้หลายเดี๋ยวมื้อแลงเฮาสิแกงเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากหาลูกไม้แล้วเฮาก็สิไปต่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ งูพี่น้องงู งูเลยตามทางพี่น้อง <laughs> บอกแกมันตีงูพี่น้องเอ้ย โอ้ งูงูพี่เหลือหัน งูสิงพี่น้องเอ้ยบอกแกมันตีมานำทางเขาเห็นงู นี่ ได้ประมาณโลหนึ่งบ่
เออได้แล้วโลนึง
เออได้ประมาณโลหนึ่งพี่น้องเบาแก้วเพิ่นตีไปแล้วเนาะพี่น้องระหว่างทางเฮาก็ได้ฮู้ตัวหนึงพี่น้องเอ้ยเบาแก้วเพิ่นตีเอาเนาะเฮาก็สิไปต้มอยู่บ่อนนั่นพักบ่อนเช้าพุ่นละพี่น้องเอ้ยไปติดตามอยู่บ่อนพักบ่อนเช้าพุ่นละพี่น้องเอ้ยเฮาสิไปต้มอยู่พุ่นเพราะสาวอีซ่าก็เยอะเขาแห้งแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ตะเว้นกับบ่ายและมาตั้งแต่เช้าตะเว้นบ่ายยังมีฮอดอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวอีซ่าก็บ่เคยมาจากเธอพี่น้องเอ้ยด่านพี่เรือโพนาไปซิวนี่นะ
ห้วยโดดห้วยโดดน้อยเลย
อันนี้คือห้วยโดนน้อยเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าสาวอีท่าก็บ่เคยมาจากเธอพี่น้องถามหัวหน้าปลาซิวเพิ่นว่าห้วยโดนน้อยพุ่นวิวนะงามงามสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
แต่น้ำนี่น้ำมัน
สาวอีท่ามาครั้งที่สองมาครั้งที่หนึ่งนำมานำโหหน้าดอนเพิ่นมาครั้งที่สองหัวหน้ามานำหัวหน้าปลาซิวพี่น้องเอ้ยพักบอนเช้าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยไปอีกนิดเดียวก็สิฮอดบอนพักบอนเช้าแล้วล่ะ
ไปทางนั้นไปทาง
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ่อนพักบ่อนเช้าไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มีฮอดห้างห้างย่างหันย่างปูย่างป่าเขาแหละเนาะห้างเก้าเฮาก็นอนบ่อนเก้าก่อนละพี่น้องเอ้ยนี่บ่อนเป้าบ่อนเจ้ามันก็ตอนนี้ก็สาวจีท่ากำลังไฟที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนดังสาวจีท่าก็มีได้ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เฮาก็ดังเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิจี้งูสิงเนาะพี่น้องที่เฮาอันนายพรานป่าชีเพิ่นเอามานำทางละตีมานำทางละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮามาจี้กันเลย
ตัวใหญ่เลยทุกคนเลย
เดี๋ยวเฮามาจ้ำมาคิดตามแจ้วนะทุกคนเพราะว่ามีเดชจาเยอะข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยเลยต้มจ้ำแจ่ว
ว่าต้มมาตัวใหญ่จงอางคือมันน่าจะคักดอนี่
มีเยอะเลยบ่ายสองครึ่งละ
เดี๋ยวนี้ไหน
อืมบ่ายสองครึ่งแล้วเดี๋ยวนี้ได้
กินข้าวจำเกลือแซ่บไปลูก
บ่ายสองครึ่งยังไม่ได้กินก็ง่าย
กินข้าวกับเนยมะขามก็แซ่บ
แม่บ่พงเพิ่นกินข้าวกับนมมะขามพี่น้องเยอะข้าวแห้ง
อืม
<laughs> นี่ติบข้าวเพิ่นก็กินกับน้อยนุ่นมีกินบ่
อืมค่ะ อืมส้มกินนวลมันกัน
นุ่นมันน่ะชมกินกับน้อยมันกับข้าว
กินนวลมันกับข้าวนวลมันส้มนักหลังมันฝนตก
พอจะตกมันตกกลางเว้นแค่นั้นบ่ตกกลางคืนสิคือตูแม่โม่มื้อนั้นนั่นแหละ อันนี้ก็เฮามาตำเจียวจ้ามาทุกคน ก็เยอะข้าวไม่เยอะอย่างลืมมาเชื่อแป้งโน่โอ้ย
เขาแห้ง
<laughs> ไปกินข้าวไง
อืม
ลืมมาเชื่อแป้งโน่
กินน้ำปลาแห้งจอกๆอยู่ท้องค่ะ
ว้าเม็ดข้าวเครื่องติมจอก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 อยู่เฉย
มันยังจะได้ตื่นอาหาร
จะได้ตื่นนะ
มากินข้าวก็มากินในมะขาม มันก็ห้ามไม่ได้
ป่าได้ หาคิดเกิดแป้งโน่พ่อแม่จำนี้ พ่อบ่พ่อบ่อย่างนั้น ตัวโคตรอีป่าไม่จักพ่อไม่จักไม่พ่อ
เป็นรอยเย็ดหลายทำเลย เดี๋ยวจะเป็นโนคือสมุนไพรได้
เฮามื้อนี้เฮามีเครื่องแซ่บพี่น้อง เครื่องแซ่บมาเชื่อต้ม มาเชื่อต้มเบามาเชื่อต้มป่าพี่น้องแต่ได้เป็นเชื่อต้มเย็น
อืม
เฮาไม่รู้จักว่าเฮาสิได้เย็นมื้อนี้นะ
มาเจอต้มปลากะ พอดีมาเจอต้มยีนแทนเลย ฮะ เชื่อเหมือนที่บอก
เม็ดเอาเลยมันยังแซ่บ
บ้าดอกแม่นเมา แม่นเมาเลยนะ
<laughs> เครื่องนึง เครื่องนึงจ้ะ
เชื่อครึ่งหนึงเนาะ
ตาตุ้มบูมบูมช่วยแล้ว
ฮะเชื่อครึ่งหนึง เมานี่โก้ยพาเดี๋ยวไปบิดไปใช่แล้วพาเดี๋ยวโหเดียวแล้ว
เห็นเร็วนะเดียวก็โห อันนี้ตัวคนเป็นชาวได้
อืม
ต้มอันนี้เชื่อขี้หอยแต่ก็หอยปังลายได้จ้ะ
นี่เชื่อใบกีหูดได้
เชื่อหรือว่าชุรสชุเล็ดนะ
เชื่อละเสร็จแล้วได้ค้างก่อนมานี่
เชื่อน้อยแคบน้อยได้
มาค้างก่อนนี่ ชุบจะเพื่อค้างเจอนี่กี่กะ
เจ้าของพักแล้วห้องก็จิไปค้างพี่น้องปรุงแล้วเรียบร้อยละ นี่ก็ต้มมันเย็นจริงหน้าก็สุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องฟดออกออกออกนะ เป็นได้แซ่บอยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ ก็แม่เอาพงเป็นเป็นไทพงพี่น้องเอ้ย
กันนี่บ่ สิเด้อบีนะ
อันนั้นล่ะตักออกละ
เป็นเป็นนักโคกมันเป็นอะไร
แล้ว ท่านปุ้ยค่ะ
บีมเชื่อเจ้ว โอ้เตะก่อนล่ะ นี่อันอยู่อันกินเท่ากับพ่อเป็นที่ร้อยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะข้าวก็มีทอดหมกเลยพี่น้อยมาเด้อทุกคนกินข้าวใส่ผ้าเด้อจ้ะ อันหัวหน้าปลาซิวแล้วก็แมวพ่องเพิ่นมากันสามคนพี่น้องเอ้ย สามคนก็แซ่บคือกันนั่นละพี่น้องเนาะ มา เจอเจอกันเลยตอนนี้ก็บ่ายช่องบ่ายสามปลายแล้วพี่น้อง เจอข้าวแห้ง
น้อย
แล้วจะกิน
เราลาบ เออ อย่างของท้องของมิดละ แซ่บ ช่วงที่จ้อยหลุด
แซ่บบ่
แซ่บ
น้ำต้มสมุนไพรเลย
กินแล้วเมาสบาย
เมาก็นอน
อ่ะหลังจากสายท่ากินข้าวกินน้ำที่ลอยแล้วก็พี่น้องเนาะ กคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกับสายชาใหม่เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สายชาคลิปต่อต่อไปเด้อทุกคน สบายดี